สวัสดีครับหลายท่านถามผมเหมือนกันครับว่าไอ้ฟูคยเดนในอูมินี่ครับมันคืออะไรนะครับแล้วมันดีต่อโรคต่างๆอย่างไรครับผมจึงพาท่านมาพบกับผู้เชี่ยวชาญครับสวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับคุณหมอครับไอ้ฟูคยเดนนี่ครับมันคืออะไรครับแล้วมันดีต่อโรคต่างๆได้งไงครับหมอครับฟูคยเดนนะครับมันคือสาหร่ายทะเลสีน้ําตาลเรียกว่าสาหร่ายสีน้ําตาลซึ่งต้นกําเนิดเนี่ยอยู่แถบประเทศญี่ปุ่นนะครับ นักวิจัยนักวิทยาศาสตร์พบว่าคนญี่ปุ่นอายุยืนก็เลยสาอหาว่าเอเหตุเหตุผลหนึ่งของเขาเนี่ยคือการกินสลหรายเป็นประจำทุกๆวันนะครับก็มีงานวิจัยเยอะแยะ,ยะมากมายที่พบว่าสลหรายทะเลต,ตัวเนี้ยหรือฟูคอยแดงสันสก,กัดตัวเนี้ยนะครับ,รบช่วยเกี่ยวกับเรื่องของโรคและก็ความปรติดทาง ในร่างกายเราเนี่ยหลายส่วนมากทีเดียวเอ๊ะตรงฟูคเรียเป็นสารสกัดมาแล้วหรือว่าเป็นมันคือสารไาลครับหมอสารสกัดจากสารไหลครับอ๋อคือมันเข้มข้นไปแล้วไม่ได้เสารไหลมามาบดๆแล้วใส่ให้เรากินนะฮะอ่ามันคือสารสกัดตัวนึงจากสารไหลอ๋อคือสกัดมาแล้วแช่ไหมครับแล้วก็จะเข้มข้นใช่ไหมครับใช่แล้วมันช่วยโรคอะไรได้บ้างครับคุณหมอ มันเป็นเกี่ยวกับกลุ่มอาการต่างๆที่มีความผิดปกติเรื่องของความเสื่อมความเสื่อมนะครับความเสื่อมนะอาการที่เกี่ยวกับงการขัดเลือดเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการอักเสบเรื้อรังการติดเชื้อครับนะครับซึ่งต้องการภูมิด้านทานนะครับซึ่งพวกนี้นอกจากนั้นยังช่วยเรื่องของเซลล์ที่กำลังจะกลายเป็นมะเร็งไม่ฟังผมผมขออภัยเลยผมเป็นชาวบ้านฟังล้องลครับตะลงมันจะมีส่วนช่วยในโรคอะไรบ้างคุณหมอครับ ถ้าถานถึงโรคอะไรเนี่ยต้องต้องต้องดูว่าโรคที่เช่นเกี่ยวข้องความเสื่อมความเสื่อมอมีอะไรบ้างครับความเสื่อมก็พอเราอายุมากขึ้นความเสื่อมก็มากขึ้นเช่นผิวพรรณเสื่อมแล้วก็แก่ลงสมองเสื่อมก็เป็นอัลไซเมอร์หัวใจเราเสื่อมทํางานไม่ดีล้วก็อาจจะเป็นโรคหัวใจไตเสื่อมก็เป็นไตทํางานหนักขึ้นเป็นโรคไตนะครับตับอ่อนเสื่อมก็เป็นโรคเกี่ยวกับเบาหวานนะครับตับตับเสื่อมก็ทําให้หลับขับสารพิษไม่ได้ครับงั้นตัวนี้เนี่ยมันช่วยในเรื่องของสร้างสเต็มเซลล์ไปซ่อมตรงนั้น ก็เลยเกี่ยวข้องกับอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องความเสื่อมอ๋อครับเอ๊ะแล้วมันมีงานวิจัยเกี่ยวข้องกับเรื่องอย่างบ้างไหมครับถพูดถึงงานวิจัยของฟุคอยแดนเนี่ยนะฮะผมติดตามงานวิจัยมาตั้งแต่ประมาณปี07นะ2007จนถึงปี2013มเนี่ยนะครับมีงานวิจัยใหม่ๆเลยนะฮะภายใน6ปีเนี่ยประมาณ300งานวิจัย300รเลยครับถ้ารวมของเก่าตั้งแต่ก่อนที่ผมเริ่มจะศึกษาเรื่องนี้เนี่ยรวมแล้วตอนนี้ประมาณพันงานวิจัย นะครับแล้วก็เป็นงานวิจัยที่เขาจะบอกเลยเป็นงานวิจ Full ัยฟูคอยแดดเกี่ยวข้องกับมะเรง็งเกี่ยวข้องกับเบาหวานเกี่ยวข้องกับอ่าอ่าบลัตรเพชร์ก็คือน้ําตาลทอดไขความดันเลือดสูงอ๋อครับอย่างที่คุณหมอกำลังให้ผมดูนีใ<ช>่ใช่ไหมครับในถ้าเกิดสนใจจะเข้า,าไปดูเองอเนี่ยก็เข้าเว็บเวอร์ไวด์เว็บผับเม็ดพียูับเอ็มอีอ่านี่ครับผมเปิดดูแล้วคุณหมอครับผมาครับแล้วก็พิมพ์เซิร์ชก็พิมพ์ว่าฟูคอยแดดก็สกด f u c o i D A N ฟูอมีอยู่เป็นเป็นพันเลวคุณหมอครับเอ๊ะแล้วแต่พอกดว่าในนี้เขาเห็นว่ามีฟูคานินกับ Cancer, ก N แคนเ,เซอร์กับ diabetes คือมะเร็ง diabetes คือเบาหวานนะครับ แล้วก็อัลตรติคือข้ออักเสบมาถึง<ล>ว่ามันมีงานวิจัยเรื่องของที่ว่าฟูคาเดนมันช่วยมะเร็งได้ได้ยังไงใช่ไหมครับหรือเบาหวานได้อย่างไรโอ้นี่เหมือนกับว่ามันจะมีงานวิจัยและมีส่วนช่วยในโรคต่างๆเยอะมากเลยนะครับเนี่ยเหตุผลอะไรครับที่ทําให้ฟูคาเดนนครับมัน,นมีส่วนช่วยในโรคต่างๆได้ในในขนาดนี้ คือตัวโมเลกุลของมันเนี่ยเป็นโมเลกุลอาจะเรียกว่าเป็นของควาจากธรรมชาตินะครับเราเรียกเป็นโพลีแซคคาไรก็คือโมเลกุลของน้ําตาลเชิงซ้อนแล้วก็มันมีพิเศษตรงขาของมันเนี่ยนะฮะจะมีตัว S ก็คือภาษาเคมีเเนี่ยภาษาบ้านเราเรียกกรมถันนะครับทางสูตรเคมี Me เราเรียกว่าเป็นซัลเฟตซัลเฟตเอ็นะ N, ก็คือส่วนปลายนะครับส่วนปลายเนี่ยมีโมเลกุลกรมถันต่าง,างพวกนี้ ไอโมตลกุลกรรมฐานต่างๆเนี้ยมันไปเกาะกับผนังเซลล์ที่มันเข้าไปออกฤทธิ์นะครับก็เกิดกระบวนการทางเคมีโอ้โหซับซ้อนมากมายนะครับเช่นเกิดกระบวนการซัลโฟเนชันคือซัลเฟตไปเกาะกับโมเลกุลภายในนะครับหรือเอาซัลเฟตไปเกาะกันก็เกิดปฏิกิริยาอีกเยอะแยะเลยนะครับเขาก็พบว่ามันเกิดปฏิกิริยาต่างๆเช่น เพิ่มการไหลเวียนเลือดมากขึ้นนะครับไปคลอกับเซลล์ที่จะเป็นมะเร็งก็ทําให้เซลล์นั้นเนี่ยนะครับถูกจับกินหรือเซลล์มะเร็งนั้นฆ่าตัวตายอ๋อคือยับยั้งเซลล์มะเร็งด้วยใช่ครับแล้วก็อาจจะไปกระตุ้นสเต็มเซลล์ที่ออกจากไขกระดูกของคนทุกคนน่มีอยู่แล้วแหละออกเพิ่มขึ้นอ๋อจาได้สคุณหมอเคยบอกไว้ครั้งที่แล้วคือไอ้ตัวสเต็มเซลล์เนี่ยมันจะวิ่งไปตามที่ที่เป็นเซลล์ต่างๆของร่างกายไปซ่อมแซมใช่ไหมครับอ๋อซ่อมครับออก็ฟื้นฟูได้เลยใช การไปกระตุ้นนะรเรียกว่าใสตไคายซึ่งเป็นสารอักเสบนะครับสารอักเสบไปลิ้นไปกระตุน้ไนไปยับยั้งนท้ไปยับยั้งสารอักเสบพ,พวกนี้อ๋อคือว่าช่วยลดอาการอักเสบลดอาการอักเสบตังขล<า>ิน,ลนที่เราเห็นแวบบเนี่ยนะมีอารไทติ ritis, คือข้ออักเสบเนี่ยนะจริงๆอาการอักเสบตามผิวหนังนะหรือการอักเสบตามหลอดเลือดก็เกี่ยวข้องเรื่องนี้ด้วยแล้วก็สุดท้ายลิ้นที่เกี่ยวข้องกัรกระตุ้นภูมิต้านทานเม็ดเลือดขาวขึ้นมา ครับครับก็ทําให้คนที่แบบกําลังเจ็บคอหรือเป็นหวัดคัดจมูกแล้วมีการติดเชื้อเนี่ยนะฮะเม็ดเลือดขาวก็ออกมาทําทําปฏิกิริยากับเซลล์ชโรคเวกานั้นมีโอกากินยาฆ่าเชื้อครับรายการของเราก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์นะฮะผู้ป่วยมากมายเลยนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าหลายๆโรคนี่ยครับมันก็มีศูนย์ช่วยได้นะครับใช่๋อ,อก,ก็เรียกว่าอันนี้ถือว่าเป็นสารที่ประโยชน์มากๆเลยครับต่อมนุษยชาติทีเดียวว่างั้นเถอะใช่และราคาถูกครับ ถูกแล้วครับก็มะเร็งฮะราคาถูกกับมะเร็งเยอะเล,กกเลยฮะจริงเลยครับครับคุณหมอครับแล้วฟูนัดนถ้ามันดีขนาดนี้ครับผมเคยเห็นมา หลายรูปแบบนะครับก็จะมีที่เป็นใช่ครับที่เป็นแบบเม็ดนะครับแบบที่เป็นเจลนะครับคุณหมอคิดว่าต้องมีหลักการอะไรบ้างครับที่จะแนะนําผู้ชมทางบ้านครับในการเลือกใช้หลักการผมในการที่จะอยากให้ผู้ป่วยได้รับผลประโยชน์เนี่ยเขาก็ต้องได้สารนั้นเข้าไปจริงๆก็คือแบบเจลเนี่ยเป็นของเหลวก็จะดูดซึมได้ดีกว่าแบบเม็ดอยู่แล้วเมื่อเขาได้รับสารนั้นจริงๆเนี่ยผลลัพธ์ก็เกิดขึ้นจริงแล้วก็ดูดซึมได้เป็นอย่างดีด้วยใช่ครับครับก็ทางรายการนะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณคุณหมอเสนออย่างยิ่งนะ ทุกท่านครับฟูคาแดนครับก็คือของขวัญจากสวรรค์นะครับที่ธรรมชาติเนี่ยประทานมาให้เรานะครับและโดยเฉพาะเมื่ออยู่ในรูปแบบเจลนะครับที่รสชาติอร่อยนะฮะพกพาง่ายนะครับทานได้ทุกที่นะครับสะดวกทุกที่ทุกเวลานะครับและอูมิคือคำตอบสำหรับสุขภาพของท่านแน่นอนครับ